หมาร่า ไม่ใช่ชื่อของสายพันธุ์สุนัขแต่อย่างใด แต่มันคือแมลงจำพวกต่อหรือแตน ชอบทำรังด้วยดินที่มีความชื้นสูง เอามาติดตามกิ่งไม้ใบไม้หรือวัสดุอื่นๆ หมาร่ามีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย หมาร่าตัวเมีย มีเหล็กในเอาไว้ต่อยเหยื่อให้สลบแล้วก็นำมาเก็บไว้ที่รังก่อนวางไข่ใส่ตัวเหยื่อเพื่อเป็นอาหารแก่ลูกอ่อน หมาร่าชอบชีวิตอิสระโดดเดี่ยว ไม่เป็นสัตว์สังคมเหมือนต่อหรือผึ้ง หมาร่าช่วยจับหนอนตามแปลงผัก เป็นประโยชน์แก่เกษตรกรจริงไหมครับ